ใครดูฟุตบอลไทยกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างขอหนึ่งคนละหนึ่งประโยค
อ่า มีท่านี้ไหมนั่งดูแล้วแบบอื
แต่ผลการแข่งขันเนี่ย
มัน เออ
มันก็เป็นตามที่เราต้องการไง
คือมันก็หลายจังหวะแล้วมันจะมีสิ่งที่แฟนบอลน่าจะขัดใจกันนิดนึงก็คือเหมือนประมาณว่าช้าไปหน่อย
ค่ะ
อ่ะจังหวะการเข้าทำเนี่ยคือเขารับแพ็คแน่นเราก็น่าจะทำด้วยความรวดเร็วหรือว่าโหมมากกว่านี้แต่ว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่เพราะว่าเจก็บอกช่วงหลังเกมเหมือนกันลงมาเล่นครึ่งหลังได้แค่ห้านาทีครับเสกสรรราตรีครับ
โอ้โห
มงลูกนี้เข้าไปนะครับจากการเปิดโค้งๆของสุภโชคสารชาติสุดยอดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจของเขานะครับเพราะว่าสุภโชคเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมกับการทำประตูทีมชาติมาเนี่ยรู้สึกจะ แปดเก้า เดือนพี่นี่นะและครั้งสุดท้ายที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูนี่ต้องย้อนกลับไปนู่นนะนัดเวียดนามอ่ะ
อืม โอ้โห
ไกลมากนาทีเจ็ดสิบเจ็ดครับสริงคานครับมงย้อยๆมาให้ชนาทิพย์แล้วก็โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าสุดยอดครับ
โอ้โห เจเนาะ
คิดอะไรไม่ออกบอกเจชนาทิพย์ทดสิบนาทีนะเมื่อวานเนี่ยพี่นี่นะก็คือเป็นเกมที่แฟนบอลไทยก็ลุ้นแหละว่าเมื่อไหร่จะได้ประตูเพราะว่าไอ้จังหวะสวนกลับหรือว่าจังหวะไชนีสไทเปเขารอความผิดพลาดจากเราเนี่ยมันมันแทบจะไม่ได้มีลุ้นอะไรเลย
บอกเจ ค่ะ
นะครับเราก็บุกกดแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วรุนแรงแล้วก็โหมแบบที่แฟนบอลคาดหวัง